เอาต่อไปตั้งใจตัวนามรับพรรับโศกรับไส,ส้วันที่หนึ่งตุลาเดิมใส่เงินงบประมาณไม่ได้หนึ่งตุลา,ลา,ลาเกษียนอายุราชการอีกสองปีกับเกษียนได้เงินคนแก่เขาม่ว่วยกเลิอเงินคนแก่วะรัฐบาลมาแนวใด้พอวะเศ้าให้เงินเดียนผู้เฒ่าคนนะ เงินบ่มีโอ้ยเนาะโตแล้วก็สิได้เถาเอาเงินอยู่บอมเหรียญนะอันนี้เก่าคำเดือนสิบเอ็ดยะท้าวลีวะฮาปุราปาริปุเรนติสากครังอีวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปติเพง อิทิตังปฏิตังตุมหังจิปเมวัสัมมิจตัวซพเพปุเรนตุสังกปังจันโทปนระโสยะทามะเนโชติระโสยะทัง สังขโยนิโสุินทปาตังบาติเสวามิเอวะทวายานาทายะนามันทานายะนาเวโพสนายะยาวาเทวาอิมาสกายสัตติยาญาปนาญาปิสุปารติยาพรัมมัจลียานุขหายาเยติปุรานัญจะเวทนังปาทิหังขามีนวันเวทนัง खेस में यात्रा जमे भवेश नवचता जो जा जाती สัดสานให้ตุ้มหิการังมัญญัาาทางเ,ทเอวังโหตุขอผลปัตสนาญาโยมเป็นผลสำเร็จตุกประการเดิน